มองหารถเข็นเครื่องมือช่างใส่ของได้เยอะ และเข็นง่ายแบบนี้ต้องนี่เลย รถเข็นเครื่องมือช่าง สาม ชั้น แบรนด์ JSSR เรามีให้เลือกทั้งสีแดงและสีดำ วัสดุทำจากเหล็กรีดเย็นพ่นสีแบบ Powder coating สีติดแน่น ทนทาน ไม่เป็นสนิม พับขอบเก็บมุมอย่างดี ไม่มีบาด โครงสร้างเชื่อมต่อยึดด้วยสกรู ตัวเหล็กมีความหนา ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรระยะห่างระหว่างชั้น สิบเก้า cm มือจับทำจากเหล็กเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง นิ้ว จับถนัดมือ ขนาดสินค้ากว้าง สามสิบ ยาว หกสิบ สูง หกสิบเอ็ด cm น้ำหนัก ห้าจุดห้าเจ็ด กิโลกรัม รถเข็นเรามีถึง สาม ชั้น กว้างใหญ่ ใส่ของได้สบาย รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เลื่อนเข็นได้สะดวกด้วยล้อ PP สอง นิ้ว หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาทั้ง สี่ ล้อ มีเบรก สอง ตัว ล็อกได้ ไม่มีไหลแน่นอน เหมาะสำหรับการใช้ในโรงรถ โรงงาน หรืออู่ซ่อมรถก็ได้เหมือนกัน สินค้าผลิตจากโรงงานชั้นนำ คุณภาพเกินราคาแน่นอน ใช้งานง่าย เข็นสบายแบบนี้ ไม่มีไม่ได้แล้ว ช็อปเลยที่ แรบบิท ดอท COM